หรือว่าไม่ได้ขันมา เดี๋ยวนะแป๊บนึง
อืม น้ำมันไม่ได้ขันเปล่า
ขันแล้ว มันออกตรงนี้
โอ้สีม่วง
โอ้มันออกนี้สงสัยไม่ได้ขันเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้นี่ไงหลุดเลยนี่
<laughs> นั่นไงไม่ได้ขัน
นี่ไง ขันแล้วโอเค เดี๋ยวขึ้นก่อน
เดี๋ยวก่อนพี่แป๊บ
เดี๋ยวเอาน้ำมันใส่ใหม่ เดี๋ยวขันก่อนขันก่อน พ่อมาพี่มีไหม มีไหมเออตัวใหญ่มีไหม นะครับนี่ ขันไม่แน่นมันเลย น้ำมันเลยออก ขันแน่นแล้วทีนี้ โอเค
ขึ้นอยู่
ได้แล้วได้แล้ว ขันไม่แน่น
ขันตรงไหนเนี่ยเหรอ
ขันแค่นี้ โอเคใช้ได้ปกติ นะครับได้ปกติเอาขันเลย
นี่นะ
เออหมุนโอเค
เนี่ยนะ
เอา
ไว้โทษนี่ เนี่ยเหรอ
พอ ใช้ได้ปกติครับผม